ค่ะก็ตามนัดนะคะแม่หมอก็จะพามาเที่ยวงานกินปลาในช่วงกลางคืนนะคะจะมีไฟแสงสีสวยงามสดใสตาตาก่อนอื่นนะคะก่อนจะเข้างานนะคะจะต้องมี ใบฉีดวัคซีนก่อนอย่างน้อย2 เข็มนะคะแล้วก็วัดอุณหภูมิเซ็นชื่อปกติค่ะ
ปลาอะไรอ่ะ
ตากล้องอ่านหนังสือไม่ออกนะคะ
ปลาอะไร ปลา ปลาอะไร
ปลากระสูบจุด นี่คือปลากระสูบจุด เป็นยังไงอะปลากระสูบจุด
เนี่ย
ปลาอะไรเนี่ย ปลากัด อันนี้คือปลากัดนะคะปลากัด ไปไหนอีกมา
ไปไหนอ่ะ
ตามมาตามมา อันนั้นปลาเสือตอ อันนี้ปลาอะไรปลาเสือตอเหมือนกัน นี่มาดูปลานี่ อันนี้ปลาอะไรคะปลาเทวดาปลาเทวดา
อืม
ปลาเทวดากระดิกหางได้ด้วยสวยงามค่ะ
อ๋อ
ด้านนี้นะ ดูด้านนี้
นี่แหละ อืม
นี่มาซุ้มนี่ดีกว่า
รู้สึกเนี่ย
อันนี้เขาเรียกว่าปลาแก้มช้ำ แก้มมีรอยช้ำ แก้มมีรอยช้ำหรือเปล่าคะถึงได้เรียกปลาแก้มช้ำจริงๆแล้วตัวจริงๆก็เป็นแบบนี้ค่ะเนี่ยปลาแก้มช้ำตัวจริงๆเป็นแบบนี้
อืม
อันนี้ตัวจำลอง
อันนี้จำลอง
ปลาแก้มช้ำ
โอ้
ไม่เคยเห็นเหมือนกันปลาแก้มช้ำอู้มาดูปลานี่ ปลาหมอสี สวยงามมากเลย สวยงามมากเลยอ่ะ อันนี้ปลาอะไรคะปลาช่อนนี่ปลาช่อนแม่ลา ปลาช่อนแม่ลา
อ๋อ
ปลาช่อนแม่ลานี่ขึ้นชื่อ ของจังหวัดสิงห์บุรี
เขาทำอะไรมั่งอ่ะ
ก็ได้หลายอย่างสับโป๊กโป๊กโป๊กต้มยำ
เนี่ยแต่ละอย่างต้มยำด้วย โอ้สุดยอด
อันนั้นเขายังทำไม่เสร็จ ถ่ายบรรยากาศในงานถ่ายบรรยากาศในงาน บรรยากาศก่อนเข้ากลับยกขึ้นสูง
ทำอะไร <laughs> อันนี้แต่ผม
อันนี้ปลาอะไร
มันใช้ฟางข้าวทำแล้วนะ
อันนี้ปลากระดี่มุก ปลากระดี่มุกเป็นแบบนี้นี่เอง
อันนั้นตัวอะไร
อันนี้ก็พายเรือ
อ๋อพายเรือ
พายเรือ
วัสดุใช้ทำปลาคืออะไรอ่ะฟางข้าว
ปลาตะเพียนปลาตะเพียนทอง อันนี้คือปลาตะเพียนทองนะคะ
เออหางขยับได้ด้วย
เขาก็จะมีซุ้ม ต่างๆ เขาจะมีซุ้มต่างๆให้นั่งถ่ายรูปจัดดอกไม้จัดโซนต่างๆให้ถ่ายรูป หรือถ่ายวีดีโอนะคะตัดในงานนี้นะคะสวยงามมากใช่ไหมล่ะไปดูตัวอื่นก่อน ดูตัวอื่นกัน
ไปดูไหน
นี่มาดูปลากราย ปลากราย กลายเป็นปลา มุกอะไรอะมุก5 บาท10 บาทก็เล่นนะ
เรียกปลาทรายป่ะ
ปลากราย อ๋อปลากราย กอไก่ไม่ใช่
เออเขาหักเอาธงอ่ะ
กอไก่ อันนี้คือปลากรายไว้สำหรับทำทอดมันคุณ
เออมันมีหัวทอทหารอยู่โอ้
แบตหมด
โอ้ดูนี่เลยโอ้ เอเขาเข้ากันตรงนี้เราไปเข้าตรงไหนกัน
ไม่รู้
ดูนี่คนรอคิว
อะไร ถ่ายไหมคะ
คนรอคิว
ถ่ายไหมคะ
นี่ปลาช่อน
นี่จะเป็นปลาหมุน ปลาช่อนหมุนเป็นวงกลม
มันจะหมุนไปวงกลมรอบๆ
ก็เป็นสุดยอดไอเดีย เป็นสุดยอดไอเดียนะคะ ปลาช่อนหมุนเป็นวงกลม
เข้าไป
ตรงนี้นะคะที่แม่หมอเคยมาถ่ายเมื่อกลางวันเนี้ยตอนคืน ตอนคืนก็เวลาโดนไฟแสงสีก็จะสวยงาม ประมาณนี้นะคะ ต้มยำใส่เห็ดด้วยนะคะ ก็เป็นปลาเผาของในงานนะคะเดี๋ยวแม่หมอเอาตัวหนึ่ง250ใช่ไหม ปลอดภัยจากโรคโควิด แต่อยากได้ผักเยอะๆคนนี้ แถมผักหน่อยได้ไหมคะ ชอบกินผักมากๆเลยขอผักแถมจากเขาหน่อย
ผักแถมด้วยโอ้
นะคะเป็นปลาช่อนเผาของแท้เลยนะคะ เดี๋ยวไปทานที่โต๊ะแล้วมันเมื่อกี้ไปจองโต๊ะมาแล้ว
จองโต๊ะกี่วันได้
ตรงนี้ก็มีอาหารทะเล อาหารทะเลก็มี
กินว่าอาหารทะเลน่ากินนะ
เอาไหมล่ะกินไหมล่ะน้องหมอ
เนี่ยไม่เอาอะ
กินปลาประจำปีพุทธศักราช 2564 ของการจัดงานก็ได้เริ่มเปิดขึ้นอย่างเป็นทางการครับ ขอเสียงปรบมือดังๆให้กับพิธีเปิดอย่างเป็นทางการของเราในวันนี้นะครับ มากๆเลยนะครับทั้ง
ตอนนี้ก็ถึงตอนที่
พี่น้องสื่อมวลชนท้องถิ่นโดยการนำของท่านนายกสมาคมสื่อมวลชนสิงห์บุรี
จะต้องมากินปลานะจ๊ะถ้ามางานกินปลาแล้วถ้าไม่กินปลาก็ถือว่าไม่ใช่ได้มา <laughs> ไม่ได้มางานกินปลานะคะ
ท่านนายก สมพลชัยบุรินทร์นะครับ แล้วก็ท่านนายกอีกหนึ่งสมาคมพี่เงาะของเรานะครับพี่เงาะของเราแม่วันนี้
ลูก ตากล้อง ฉีก มากินปลา
ผู้สื่อข่าวจังหวัดสิงห์บุรี
ฉีกเลย
เป็นสาวหล่อมากเลยวันนี้เป็นสาวหล่อนะ
ตากล้องฉีกหน่อย
เท่มาก
จากสาวสวย สาวหล่อเท่ตลอดกาลนะครับพี่สาวเรา
วันนี้มีตากล้องมานะคะ
ก็ขอบพระคุณมากๆสำหรับสื่อมวลชนทุกท่านนะคะ
มีน้ำจิ้มสามน้ำจิ้มเลย
ครับจะเป็น
ที่มาร่วม
เดี๋ยวถอดนี่ก่อน
วิทยุหนังสือพิมพ์
ค่ะ
หรือจะเป็นข่าวออนไลน์
เขามีน้ำจิ้มให้สาม
หรือจะเป็น
ค่ะ
น้ำจิ้มอันนี้จะเป็นน้ำจิ้มแบบคล้ายๆกับว่าซีฟู้ดอ่ะ
สถานีโทรทัศน์ส่วนกลางส่วนภูมิภาคต่างๆที่ท่านกรุณาให้เกียรติมาร่วมกันทำข่าวในวันนี้นะครับ
อันนี้เป็นน้ำจิ้มแจ่ว
ค่ะนี่คือ
อันนี้ก็เป็นน้ำจิ้ม
ผู้ที่มีส่วนเกี่ยวข้องนะคะในงานวันนี้รวมถึงผู้ที่มาท่องเที่ยวทุกๆท่านด้วยนะคะงานของเราจัดอย่างยิ่งใหญ่และอยู่ในมาตรการนะคะเชิญชวนนะคะทุกๆท่านมาร่วมเที่ยวงานเทศกาลกินปลาจังหวัดสิงห์บุรีมาร่วมในงานนี้เราไม่ต้องไปตะลอนหาเลย
อีกน้ำจิ้มหนึ่งน้ำจิ้มหวานน้ำจิ้มหวาน นะ มีสามน้ำจิ้ม เดี๋ยวแม่หมอจะ กิน ปิดคลิปนี้นะคะ ด้วยการกินปลาช่อน ตัวโตๆนะคะ อ่ะ ให้ตากล้องไป
ใช่ครับ
มาที่นี่จบครบที่เดียวที่ร้าน
ตากล้องไป
มาทั้งรับประทานมาทั้ง
ตากล้องกินเลย
ค่ะ
ซื้อของฝากมาท่องเที่ยวกันนะครับ
โอ้ย
แล้ว
ค่ะ
ควันขโมงโถงเถงใช่นะ
ก็งานในวันนี้ในส่วนของพิธีการกับพิธีเปิดของเราก็คงจะต้องส่งท้ายกันแต่เพียงเท่านี้แล้วเราจะ
ควันขโมงโถงเถงใช่
ค่ะ
ส่งเวทีไปสู่ความสนุกสนานกันต่อไปนะครับ
มีไม่หมอ
ค่ะ
วันนี้ขอบคุณทางจังหวัดสิงห์บุรีนะครับท่านผู้ว่าราชการจังหวัดสิงห์บุรีทีมงาน
กินน้ำจิ้มหวาน น้ำจิ้มหวานอร่อย
Starlight and Sound นะครับที่ได้มอบหมายให้เราทั้งสองคนทำหน้าที่กับผมดีเจโอมนะครับนาวากาศตรีสำราญรอเฮียงครับ
เขาจะมีน้ำจิ้มแจ่ว
ค่ะดิฉันโสภิดาเผือกพันธ์ค่ะ
มีน้ำจิ้มแจ่วด้วย
ครับขอบพระคุณทุกท่านขอบพระคุณจังหวัดสิงห์บุรีที่มอบหมายและไว้วางใจให้เราทั้งสองคนทำหน้าที่ในวันนี้ครับน้องฝนครับ
อันนี้น้ำจิ้มแจ่ว อร่อยมาก
ค่ะสำหรับวัน
คงจะต้อง
ผักนะคะเขาก็จะมี
นี้ ค่ะขออนุญาต
จะบอกอะไรเป็นการส่งท้ายน้องฝนครับ
ไม่มีค่ะอยากให้ชมน้องยิปซีกันต่อ
ผัก basic เลยนะคะจะต้องเป็นชะอม
นะคะวันนี้มาฟังเสียงหวานๆจากยิปซีนะคะ
ไม่ใช่อะไรนะ อะไรนะสะเดา
ครับก็ขออนุญาตส่งเวทีนี้กลับไปสู่บรรยากาศแห่งความสนุกสนานจากยิปซีศรีสาครกันต่อไปเลยครับเชิญครับ
เป็นสะเดานะ แตงกวา แม่หมอลาไปก่อนนะ ขอบคุณมากนะคะ ถ้าเกิดชอบคลิปนี้นะคะก็กดไลค์กดแชร์ด้วยนะจ๊ะบ๊ายบายค่ะ